ไอชาเล่นน้ำไหมคะเล่นน้ำไหมต้องเล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมมาเร็ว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  ไม่ต้องไม่ต้องจับเล่นได้เลยนี่แบบบัดมาเล่นละ เห็นไหมสนุกไหมสนุกไหม
แรงมาก
ขึ้นแรงมากน้ำไม่โอ้ลูกปลามีปลาด้วยนะ
อ่าเคยเห็นแหละนั่นไม่ใช่ปลาสีเหลืองๆนั่น
ไม่เลยเดี๋ยวดอกปลาว่ายน้ำ เข้าใจไหม
เออลบลบทางเดิมอะ
เออ
โดนปะแป้งแล้ว พี่มีเอามาก่อนอ๋อมันไม่ให้
ให้ให้แบบบัด น้องเล่นน้ำไหมน้องเล่นน้ำไหม น้องเล่นน้ำเลยนั่งเร็วนั่งเร็วซิดดาวซิดดาวเร็ว ดาว เออ ดาว